บรรยากาศ ไปกันหมดแล้วพี่น้อง เหลือยายปลายืนโดเดโดเดอยู่คนเดียวเนี่ย รอคุณตานะคะ 10 กว่านาทีละ ยังบ่มาเตี้ย พาเลยถ่ายให้ชมบรรยากาศนะพี่น้อง ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ร่วงพี่น้อง วันศุกร์มาทำงานอีกวันนึงก็คงศุกร์กับเสาร์นะคะ ก็คงจะจบแล้วพี่น้องนะคะ บรรยากาศ ที่ทำงานหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะเข้าฤดูหนาวแล้วพี่น้อง นี่บริเวณที่ทำงานทั้งนั้นน่ะเนี่ยพี่น้อง มาแล้ว กว่าจะเสด็จมา